พอเกิดมาจนตุกเลือดทนนอพลตำรวจ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอวด พลตำรวจผู้น้อยดอยกัน กูว่าคุณคุณกรณี กลุ่มใจหนักเพราะลงรักลูกสาวนายพัน เธอเดินป้านปอมยามทุกวัน เก็บไปวันจนนอนละเบอ มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอยจอยเดี๋ยวดิ กูเจ้าว่ากรอนนี้กูคุณคุณ กูกระโดดกรอนนี้กูก็กลับได้ น้อยมึงจำได้เปลือ แล้วเวิร์ดโลกเจ้าผู้การป้าแล้ว ผมไม่ใช่โกรนไม่ใช่โลกเจ้าผู้การหรอก โอ้นั่นกูว่าโกรนเห็นเด็กไหนให้กู นี่เราจะมากินไรกันละแก้ว มึงแหละเศรษฐกิจก็กำลังตกสะเก็ดนี่โบ้บ้านเราตั้งเม็ดก็ไปกรุงเทพกันเม็ดแล้ว ก็ไปชุมนุมเป็นกองกองทัพมวลมหาประชาชน ยังแต่เราสามคนไม่ได้ไปพื้ มากบาทกู แล้วจนกว่าป้าแกเวอนึกถึงเรื่องจนนี้ไม่ใช่จนเปล่ากู ปันพือแล้วไม่ใช่จนเปล่าจนไม้เบียร์ดิอ๋อแล้ว ตกแล้ว อีจนเปล่าหรือก็จนกับไม้เบียร์นี่ตกตอกแล้ว แล้วอีตมากินไรกันฮะ พันนี้ว่ากูว่าเราเป็นศิลปินปืนบ้านปืนเมืองวะ เป็นศิลปินปืนบ้านปืนเมืองเออ มึงเป็นไรได้มั้งกูถ้าเป็นได้มั้งก็ โบดีเกบนันนะโมลำเลยบนันนะ เพราะกูมันจบศิลปินปากอื่นกู ป้าจบศิลปินปากอื่น แล้วจึงมึงเป็นไรได้มั้งควรโดราอยู่แล้วต้องเออเราควรโบโดราตั้งโบ โบเราอันทุกคนก็รู้จักกูนางรัฐก็รู้จักกูแม้ตัวเนี้ยโดราแก้ว โอ้เป็นโดราเออเดี๋ยวกูโบราณเพนเลยโดราควร โอ้แต่บันนั้นไม่ปลื้มเราโจมมาตะกิดตัวเดียวนะโจมมาตะกิดไอ้โตเป็นได้ได้มั้งมึง ลูก เป็นเป็นนั่งกับได้ไหม อ๋อนั่งกัน กับได้ แต่ว่าไม่ไม่นัด ป่ะ เดี๋ยวจึงมึงเป็นได้ได้มั้งถ้ามึงเป็นโดรากูเป็นนั่งแก กูเป็นนั่ง ถ้ามึงเป็นโดรากูเป็นนั่ง เดี๋ยวกลับได้กูเคยแล้วนั่งมาก่อน แต่บันนั้นลงแล่ที่จอมแล่ที่ไอ้นั่งกลับก่อน แกแกมายุบลานี้มา น้อยปันพูดแล้วต้องเปลี่ยนให้กูมายุบลานี้โอ้คนเล่มต้องโยนาโรงเลย คนเล่เพียวลังโรงเลยใกล้ใกล้เล่ แต่บันนั้นกลับเลยที่ เออ พอนั่งตะลุงรุ่งเรืองนะแก้วนะจากเมืองใต้ โอ้แค่ไหนเที่ยงแค่ไหน นั่งตะลุงรุ่งเรืองจากเมืองใต้แปรขยายมาจาก ปากตักสิน ออกไปออกไป พันธุ์แล้วนั่งเสื้อแดงยัดมันไปกับปีศาจดู มันจะกับบ้านเราแล้วมึงรู้เพื่อแล้วว่านั่งเสื้อแดงแล้วกูจำได้อยู่นู่นเบอร์ตักสินอยู่นู่น แต่มันออกมึงแล้วแลกมันกว้างไม่ได้จับจับมาเป็นกระเดียด แต่มันว่าอันกูก้าวใจดีกรอนนั้นก็ว่านั่งแต่ลุงรุ่งเรืองจากเมืองไทยแปลก็ย้ายมาจากปากตักทินปากตักทินคือปากไทย ไม่ใช่ตักทิน มันบอกว่าตักทินกูไม่ชอบ เออเดี๋ยวกูเป่าตกวีได้นั่นเนี่ยกับกูอะ เอากลับตัวไปจ้อง ให้แก้วเคลียร์คนเล่ดีนะเออ พอผมจากเมืองไทยไปนาน กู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 ว่ามันนี่ พอผมจากไทยไปเจ้านั้น พี่น้องนะที่ผมแรงก็ได้ยิน จึงกวนหินมาบ่อยๆแล้วท่านอย่าได้น้อยใจมันแล้วที่ตักสินนี่อ่าป้า ไอ้ไรนัวกวนหินนะลูก นั่นกวนหินมันไอ้กวนหินนั่นก็โตราจับนี่ ไอ้ต้องมึงก็เดี๋ยวเจี๊ยดเจี๊ยดไปปลาด้วย กูไม่รับผิดชอบนะกูบอกนะ เดี๋ยวกูบอกมึงที่นี่ปากตายนะไม่ใช่อีสานนะ กูไม่รับผิดชอบมึง เออมึงอย่ากลับเรื่องปัญญาใหญ่ออกตักสินไอ้ตักที่ที่ โอ้ถ้าปัญญาได้กูไม่กลับเรื่องตักสิน สวัสดีพี่และน้องที่มองนะ เออนั่นแหละ ปันปลือมังตั้งแต่ใด นายกไม่ ได้ก็ว่ายิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยเที่ยวป่าไกลไปทั่วน่ากลัวกลัน นี่ประชุมสภาไปแล้วเสียไกลก็ ไปเดินโชว์เป็นเด็กแนวและอยู่ที่แต้วโคซีซัน เอาแล้วแล้ว ปิดตัวห้องประชุมลับกับใครกันคงซ้ำกันไม่กล้าแจ้ง แล้วข้ามาแล้งในสภา แล้วก็คิดว่าเล่นลงไปอยู่ในรูปูเม็ด พ้นสุดท้ายคนรู้เม็ดเพราะไรมึงรู้ไหมล่ะแก้ว เพราะว่าเป็ดมันรู้ละมึงก็เอาแล้ว ได้นายกคนดีนะมีปัญญาไว้ข้างวันข้างหน้าไทยตั้งพ้อง แกว่าโบเราจะต้องไป น่าภูมิใจกับคนไทยสมัยนี้แต่มีนายกเป็นสัตว์สีแล้วแต่ไม่เสียดีให้พ่อได้โตร้อยคน มันปั้นพลือคนนี้ โอ้กูก็มังนะกูชอบการเมือง มึงก็อย่าให้เจ็ดไปตรงนั้นเจ็ดต่อให้รวยไรก็แล้วลาวัน เอาเอิญ สวัสดีพี่น้องที่มองนั่งอย่าอย่าอย่าปนั้นแล้วนะเออ หอกวักผู้กวังตั้งเลยตั้งใจ เออ เราพบกันจงมันขึ้นมันจริงๆกองทุกสิ่งกระโดดกลับขยับตาม รัดรูเอ็นเป็นใจเปิดไฟเกี้ยวมีต่างเดียวเราต้องคลานแล้วขึ้นไปนอนบนคาน้ำ ไรระพายไรใจบูมกตุ่มตามดอกเลียลามตัวมัวเราติดหนี้ตุกครัวเรือน เศรษฐกิจมันบีบเม็ดแล้วซ่องเม็ดไก่มันมีไก่เงามีด ก้าวมากรีดก้าวมาเจือน ประชาชนทุกคนแรงแจ้งกันเตือนสัญญาณเตือนว่าใกล้วัน อันตราย ก็ขอบคุณรัฐบาลรวมตั้งแต่นายกที่ท่านช่วยออกช่วยเอา ให้บ่เราชิบหาย ปล่อยกันดอกออกกระทุนลุนให้ใจยืมมาให้ใจร้อยบ่เราใจกันร้อยมือ รู้สึกตัวว่าตุงจะยุ่งเส้นลืมมาเป็นนโยบาย ตอนนั้นแน่แต่ก็อีกายมือตื้อ คนจ้องเครื่องสามเครื่องไม่โดนเรื่องปลือแต้มพอซื้อแล้วโบ ลังคนโตกำเลย ยังสักบาทไม่ยอมใจนะต้นนะไว้เติมบัตร เหลือเหมือนจะนัดก้าไปช่วยไงพอมันรวยขึ้นเลย เขาทองยิ้มยิ้มเยอะเย้ยก้าวล็อกเลยที่เขาเล่งเก่งกำไร ตอนหน้าเสียงเลี้ยงนักยอมควักเปล่าเสียผู้นาวไม่กี่ตัวแต่มันคุมตนกลัวอะไร มากับกรอกลอกรอพอตายใจช่วยคนไทยให้พ้นจาก แก้วนะความยากจน พอมีกำนาจวัฒนาบากัวทิม ก็กินเอมแต่เรากดคนนั้นเที่ยวกลดดน ก็กินมีพี่มันกันทุกคนบ่เราจนเปล็ดเปล็ด ปันเปลือโต เสียวยัดดินอ้าว หากินทุกสิ่งทุกอย่างที่กว้างหน้ามันกลับจัดมาจากพี่ปอบ เพราะว่าจอบแต่กองมิน กินลำไยกินข้าวเปลือกจนเมือกลิ้นสนามบินกินกันมา ตึงกายาง จับกาปากาลินยังดินได้ว่าหน้าไข่มันโดดพอง แกว่ามองตากว้าง สั่งติวกำแต่มาตาหารู้ทางกูก็หันกันเหนื่อยแล้ว พวกแกบางก็เออมือคนนั้นคือขนอง ที่วิจารโดยทานาจารีตั้งแต่หัวไอตัวนี้ ก็เว้นมันมีน้อง ตำปะก้อยก็กำกับประกับประกองไม่ได้กล้องโทรทัศน์วันนั้นกุศลไอ้กลานอ๋อ ห้าวิธีลบลีกันมาจะปลอบพวกนี้เกลื่อนครบ พระมียบหลักฐาน เพราะหาวิธีลบลีกรรมการสอบสวนพันทุกคดี มันบอกว่าไม่มีมูล พอกรรมการรวมกับท่านก็มากินข้าวมินมินก็คอยคอย ต้องเออตายอยศูนย์ กลางควายกันปลำเลือดออกทางหาข้อมูลเวลาสูญเสียเรา ก็ไม่แค่ ตื้อพวกมากลากยุงมันพุ่งปี้ลงมาตีลวงหน้าป้ากระแส ไม่เคยมีปรากฏการณ์หน้าด้านแต่ชูรักแร่ชวนกันการันตี ไม่ทันสิ้นเรื่องก็เอาเรื่องไม่คนไทยสังเกตตอนนั้นไปไล่เกมเศรษฐี เร่งโบทีคนรวย มือคนไหนยาวเศร้าได้ดียังโบทีคาเบียแก้วหน้าโบนั้นโลกเมียบาย รุงเจ้าเจ้าเมียก้าวางสั่งพิซซ่า เราก้าวพาพระแบกแดกโลกไว้ โลกก็คนรวยก็เปิดตู้เย็นเห็นพ้นไม้โลกเราย้อนโลกนุ่มควาย อยู่ไทยนะ กูคิดไปแล้วยังเจ็บใจบ่อยซ่านเพราะพวกนั้นและกูบาดทำให้เราเที่ยวคลานมา วันในทุนคุณนางกลางสภารวยรนกว่าข้ามาไม่เคย ข้าเปิดใจกลางโลกรวยตายไม่รู้อยากได้กันไปไหนทุกพาไรไปได้ไหมแต่วันแต่สู้ตายโองอ๋อไอ้ป้า กูก็กูก็แจ้งตั้งมาแต่โบกงพอก้าวลงไปแต่ตัวกับหัวดอพออ่ะพอ เออ การเมืองตั้งโรงแล้วคืนนี้ ซ้อมไปนะแก้วซ้อมไปซ้อมไปนะกูลง ลงผักน้อยลงเรือบอปะเขาผักเออ แม่มลงผู้แทนไม่จะลงเรือบอ ที่ลงผู้แทนจะเป็นผู้ใหญ่ได้สามวันว่าเขายีกอก เห็นว่าน้ำเพื่อยีกอกเป็นผู้ใหญ่ได้สามวันเห็นน้ำเพื่อขาดทุน ขาดทุนเปลือกูเขียนจดหมายลาชุมว่าพระงานโหกันมันว่างควาย แล้วมึงเขียนเพื่อถ้าไอ้โต้ดูไอ้โต้รู้เรื่องกูไอ้โต้ไปกันเลยไอ้โต้ก็ผู้ช่วย เขียนเพื่อไอ้โต้ ฮะไอ้โต้มันเขียนจดหมายเพื่อเพราะว่ามันเรียนก็ไม่จบหนังสือได้เจ็บจัดนึงแต่มันเขียนผู้โต้ แม่มส้มที่ตัวที่ตัวส้มมันส้มมู มันเขียนเพื่อก็กราบเท่านายลำเปาที่เขารอม ก็ผมประชุมไม่ได้บอกไก่เสีย จึงให้ลูกไก่มาชุมแทน หวังว่านายลำเปาไม่รังเกียจลูกไก่ผมลงใต้กล้วยไม่กล้วยให้ช่วยดอ ไอ้ยัย ให้ไปชุมไม่ได้บอกไก่เสียไก่นี่ แต่ตัวไก่กูไม่ได้ใช้ไม้ตู้ กะแกเลยว่าไก่ ไอ้จึงให้ลูกไก่ไปชุมแทนลูกไก่อ๋อ แม่มลูกไก่นี่เกียนออกลูกไก่ แล้วว่างว่านายลำโพงไม่รังเกียจรังเกียจอ๋อลูก รังเกียจเกียจออกรังเกียจ แต่วันก่อนจริงว่าไปยืนศาลากลางไอ้วันที่ห้าธันวา ปั่นเพื่อไอ้โตไอ้ต้องเขาก็โบนะห้าว่าเขาจบสูงแล้วคนยืนมันเต็มหมดห้าธันวาเขามาจะเริ่มจะล่องกรอบรอบ คลายวันประสูติของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอ้เขาตำหลบปอล่วงหลบตาวัวแต่น่าศาลากลางตามกวยเว็บวับเว็บวับไอ้คนแรกกันอยู่เต็มไม่ต้องเอาเข้าไปตึงเขางานเลย อ่านว่าเปลือแต่เขาเกี้ยนทรงพระเจริญนั้นตึงงานไม่ออกอ่านว่าเปลือพระเจ้าแผ่นดิน แม่มคนโง่กันตั้งศาลากลาง มันมันไรไรไรนะกันลักเรื่องกันลักกันตั้งเพศ บ้าใหญ่กูเล่แล้วซ้อมมาทำไมนะกูลงมึงจะกูตะ ลงไอ้ไรว่าลงผู้เต้นนักการเมืองระดับแรกเนี่ยจะไม่เล่นเร็วต่อไปกว่าป้าแต่เล่นที่นักการเมืองระดับชาติเลย แล้วมึงอีก้าวปักน้อยกูไม่ก้าวปักเพื่อนกูตั้งปักเอง กูจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเลยไอ้กว่าป้ามอมไปเลยตั้งปักเอง กูเตรียมเจอปักไว้ให้มึงเรียบร้อยแล้วต้องเออปะนั้นแหละตัว เจอไอ้ช่วยตัวนะปักเราเจอไอ้ช่วยตัวเจอปักไรตัวเออเจอไอ้ไรปักไอ้ต้อง ความหวังหมด แม่มเพียงกันแล้วปักความหวังหมด ได้เลย แล้วมึงเอานโยบายได้ไปสู้เขานี้ ก็อีกเรื่อง ก็อีกเรื่อง มันโบเราลาวเลย เออ เนี่ยโบเราลาวเลย นี่ดีนะยังแต่กองทัพประชาชนแต่ยังเสื้อเหลืองเสื้อแดงมึงเจอกูแต่เมาเหล้าข้าวหนู มากินเหล้าแดงเดี๋ยวเสื้อแดงไปกินเหล้าขาวเดี๋ยวเสื้อเหลือง พอกินเหล้าขาวเดี๋ยวเสื้อเหลืองพอกินเหล้าขาวลืมนั่นแหละทอดเสื้อเหลืองออกไหม มายืนเอาแต่เสื้อแดงบอกมึกตึงผมมันตบปลัด แล้วก็ได้แรงออกจริงเหล้าไม่ปลอมจริงอะ ใจกินก็เมาคนนั้นนะ สีน้ำมันเพื่อก็สีเหลือง โอ้ไม่ก้าวปักน้อยเลย เฮ้ยดีอันไม่สีกีมา ปันผู้สีกีมาตานเลยโอ้ ได้จี จะจะไปเป็นทหารกูจ้องไปอยู่นู่น อยู่น้อยอยู่บีฮะเรียบร้อยไม่ประกุบหัวเฮ้ย สวัสดีครับห้องไม่น้อยลาว ไม่น้อยบลุงอย่าอยากผมลุงเลยครับมาโยผมจะงอนเลย วะ อายุอย่างอ่อนครับ ไม่น้อย ไม่บนวันครับโอ้ลูกห้อง ดีก็ไม่เท่าเลย ไม่น้อยก็ ไม่วัน เชื่อเพื่อเทพบุตรจะเทพบุตร ไอ้คุยตายเลยแกเทพบุตร เฮ้ย เฮ้ย โยมันคนเอาพลูมาให้เดี๋ยว เทพบุตร นี่เทพบุตรนี่ครับผมจะเทพบุตรไปเบาจะได้ เจอทอง ว่าเจอทองวันดีครับพี่ทอง จับมือที่ครับโอ้โหน้องบ่าว อย่ากูพี เห็นครับคนหลังเจอเปลือครับผมเจอแก้ว เจอไรก็เทพบุตรครับ ไม่น้อยคนวันครับอ่ะ กูว่ากูบ้ากันเลยแกว่าไอ้เปรตนี่ยังบ้าว่ากูเลย พ้นเกลียดได้มาแต่บนวัน คนหลังเจอได้ครับเจอต้อนำกินตั้งกินตั้งตาตั้งป้าลบเรินก็ต่อ ปลอม โอ้ไม่น่าชวนไปอ่านเลยคนนั้น เพราะตั้งกินตั้งตาตั้งป้าลบเรินก็ต่อปลอมเหมือนไม่น่าชวนไปอ่านเลย นี่ไม่น้อยแต่เจอมายาครับยาร้อยยารักษาตาครับ ช่วยยายทุบเอา ฮะ ยายทุบตาเป็นแผลมันนั่นเนอะเดี๋ยวว่ารักษาตาไม่ใช่ตางานตานี้นี่ตาสองน้อยนี่อย่าทิ่มตากูเลยอ๋อซอยคน เห็นถึงมากี่วันแล้ว มันเพิ่งมานี่ครับ โอ้เจอมายา จึงน้องเทพบุตรนี่มาจากบนวันครับ มาบนวัน มาต่างน้อยไอ้ตองไอ้แก้วมึงก็ไม่เข้าใจนะโยสวรรค์กับนรกกันก็ตั้มปันเชื่อมติดกันแล้ว เออหอบประมาณออกมามึงจะมาหอบประมาณออกมาหลักหลักตั้งทำไม่ยิงหลักนี่เป็นนายกมึงจะกู ก็ตั้งงบประมาณให้มาระวังสวรรค์กับนรกก็ตั้มปันนั่นแล้ว เออมันยังแต่จากสวรรค์มานรกหรอก ผมมาพบกันกึ่งทางไอ้จากนรกกันตั้มขึ้นไปวันนั้นก็ตั้มขึ้นไปครึ่งแล้วยังแต่ต่างวันนั้นได้ตั้มลงมามันไม่ได้ตั้มที่พันเพื่อก็ประมาณไม่ถึงงบถึงแล้วแต่ว่าไม่คนผู้รับเมาอยู่ ว่าบนวันนั้นไม่ผู้รับเมา น่าดอกกันบ่รับเมากองลุย มันทำซะเดียว โอ้นั่นลาว เออต่อไปกูได้ไปวันบังประจำตัวทำปานคิดกันแล้ว ได้แรงออกกูได้แรงออกเออไอตัวนี้ใต้ไอติดไปกัน แล้วกูป้าไปเปิดได้โลกเมียมันกว้างแล้วมันโอเอ็ด ได้แรงออกจริง ถ้าปนันปีไปกับผมเราไปแล้วแต่ว่าไปตรงแบบศิลปินศิลปินพื้นบ้านพื้นเมือง ทีนี้การเป็นศิลปินพื้นบ้านพื้นเมืองนี่เราจะเจอมายาถ้าตรงไหนมียาดีเราก็ไปตรงนั้นเป็นศิลปินพื้นเมืองเป็นไรได้มั้งมึงผมเปล่ากับผมไม่เป็นไรเลย เออถ้าปนันแต่ตึงปีไม่ทราบว่าพี่ต้องเป็นไรผมมันได้นั่งครับ ตึงปีแก้วอะผมมันโดราครับ ผมผมอยากเล่นโดราผมมาผมไม่เคยเห็นโดราที่อะเห็นแต่นั่งลุงโดราไม่เคยเห็น ผมอยากเล่นโดราปีรำโดราผมเล่นที่ที่ลำบากไม่ลูกโกดิ ต้องช่วยเรา รับโดรากูที่ที่อ๋อรับโดรารับพรือไม่ได้ กูนั่งลุงไม่รับโดรากูรับพรือเพน โทษรับโดราปีล่วงที่ได้ไหมน้อง กูรับไม่ตกรับโดราเพราะกูกูหม้อนู่ดีเกนู่ กูหม้อดีเกมารับโดราล่ะ เออน้องน้องเบาน้องเทพบุตรครับ รับโดราปีล่วงที่นะ ได้เลยครับรับเรือ ให้รับโดราง่ายนี่โอ้มาผมรับเป็นครับ เออ รับไปที่นะเออครับโยนมาเลยอ้าวโดราไม่ใช่โลกแต่จีนนะ จะโยนมา รับโดราคือว่าตามกูนี่จำได้ไหมว่าตามกูว่าตามกูตามใจกูว่าพลือว่าตามกูเข้าใจไหม น้องเบาเข้าใจแล้วครับตามใจกูว่าพลือว่าตามกูนะเออ มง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  ไอเร็วเลยเร็วเร็ว มง ว่าคุณเอ๋ยว่าคุณครู มันกว้างแม่น้ำพระคงคา รับเลย ว่าตามกูว่าตามกูตามใจกูว่าเพื่อว่าตามกูช่วยได้ได้ก็ โลโก้กับตัวเราเพลงเดียวแล้ว ไม่ใช่ว่าตามกูอันเลยน้องบ่าว เห็นว่าว่าตามกู คือว่าปันนี้พอผมพอปีล่วงว่าดูคุณเอ้ยคุณครูจะเหมือนคว้างแม่น้ำประคงคาถึงน้องบ่าวว่าตามคำสุดท้ายนี่น้องเหมือนคว้างแม่น้ำประคงคาเหมือนคว้างแม่น้ำประคงคาแต่วันนี้ โอ้แต่แต่เหมือนเหมือนคว้างแม่น้ำประคงคาเออ ได้ใช่ไหมน้องได้ครับ เออ พอคุณเอ้ย ว่าคุณเอ๋ยคุณครู ว่าคุณเอ๋ยคุณครูจะเหมือนกว้างแม่น้ำพระคงคา
เหมือนกว้างแม่น้ำพระคงคาเหมือนกว้างแม่น้ำพระคงคา
เออปนั้นในโต๊ะแล้ว ว่ากินกินยาเองเองแล้วมันยังเลยมายังไม่รู้ทิ้นรู้สุด
เหมือนกว้างแม่น้ำพระคงคาเหมือนกว้างแม่น้ำพระคงคา ได้ได้ครับ โลโก้ตัวเราไปแรกเรียงแล้วโลโก้ตัวเราไปเรียงแล้ว
ได้แรงจริงนะ มาต้านจริงหรือ แค่ได้จริงบ่ที ถ้าปนั้นเราเดินทางรวมกันน้องนะ
กับไปได้เลยกับผมจะป้าปีตั้งสามคนในไปหายา
ครับถ้าปนั้นปล่อยโลน้องเบา